โอเควันนี้ตื่นแล้วแล้วก็ไม่มีประชุมงานเพราะมันคือวันพุธนะ ก็ตื่นมาเปิดดูงานแป๊บนึงแล้วก็นั่งฟัง เรื่องสีกาลกินีสีกาลกินีเรื่องเสื้อสีกาลกินีนะ แล้วกูก็แบบอันนี้กูไม่ได้เชื่อมาอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆที่พ่อแม่กูเห็นแม่กูอ่ะเขามีตารางของเขาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยแล้วพอกูโตมากูก็ไม่ได้เชื่ออะไรอยู่แล้ว แล้วทีนี้กูคิดอีกไอเดียหนึ่งได้เว้ย ถ้าสมมติว่าสีเสื้อมันกาลกินี แล้วถ้ากูไม่ใส่เสื้อแบบนี้ล่ะ มันก็ไม่กาลกินีก็ดีๆใช่ไหม ใช่ไหมล่ะไม่รู้ ว่าอาจจะใช่ไหม ก็กูไม่ได้ใส่เสื้อ มันจะกาลกินีไหม แล้วมันก็จะมงคลไหมก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะมงคลนะเพราะว่า นี่คือแบบผิวหนังแท้ ใส่เสื้อหนังแท้ หรือว่านี่มันคือสีครีมวะ เชี่ยหรือยังไงวะเนี่ย เอาเชี่ยไม่รู้แล้ว งงแล้วเอายังไงวะเนี่ย คนใส่เสื้อไหม แต่ก็มีแค่เสื้อดำเพราะฉะนั้น มันก็คงชงทุกวันถ้าวันไหนที่มันตรงกับสีดำนะ เอาเชี่ยนกมาอีกแล้วไปแล้วไล่นกก่อน โอเคเที่ยงแล้วกูทำกับข้าวเป็นข้าวผัดที่ผักเยอะกว่าข้าวเพราะว่าข้าวกูน่าจะเหลือแบบแค่แบบ2 ทัพพีเองมั้งประมาณนั้นอะไม่ใช่2 ทัพพี แต่สำหรับกูคือมันน้อยปกติกูจะกินแบบเต็มจานใช่ไหมแต่ที่มึงเห็นข้าวมันกระจายเพราะว่านั่นแหละแครอทเยอะกว่ากูใส่แครอทไปหัวหนึ่งก็น่าจะอร่อย แล้วกูก็เพิ่งรู้ว่าเฮ้ยถ้าเราทำข้าวผัดไข่อะเราทอดไข่ดาวอย่างเดียวก็ได้นี่หว่าไม่ต้องใส่ไข่เข้าไปในข้าวเพราะว่าแค่นี้มันก็โอเคแล้วอะแล้วก็ไอ้ที่มันดูมันๆอ่ะมันไม่ได้เกิดจากน้ำมันนะกูใส่ไม่ได้ใส่น้ำมันเลยกูใส่ไอ้นี้เข้าไปน้ำมันหอย ประมาณ2 ช้อน น่าจะแคลเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าอย่างน้อยก็คลีนที่ตัวเองทำเอง เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายอาจจะอาบน้ำแล้วก็ทำงานอะไรกันต่อ เดี๋ยวเพลินมานี่หว่าเพลินมาบ่าย 2ก็เดี๋ยว ไม่ใช่เพลินมาบ่าย 2ดิเมื่อเช้าอ่ะกูคิดว่าเพลินอาจจะมาตอนเช้าด้วยซ้ำนะแต่ว่าก็คือนัดกันไว้แล้วว่าเพลินอ่ะ ออกจากโรงงานบ่าย 2ออกจากหอบ่าย 3แล้วก็น่าจะมาถึงนี่ประมาณ6 4 5 6 โมงอะไรประมาณนั้นแหละเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับที่จอดรถ ก็ประมาณนั้นนะไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เพื่อนๆมาแล้วครับแล้วก็นั่งพักกันไป ตอนนี้เรากำลังจะออกไปกินคิสเบอร์เกอร์ร้านเนี้ยมันมีประวัติก็คือเขาเคยไปกินแข่งกินที่ร้านนี้แล้วก็ชนะด้วย แต่ร้านนี้ไม่ได้ได้ตังค์แต่ว่าได้กินเบอร์เกอร์ฟรีชิ้นหนึ่ง ของเด็ดเขาคือเบอร์เกอร์แดง เบอร์เกอร์สีแดงเป็นอะไร
เพลินอยากทำเป็นโดเรมอนแบบนี้แล้วให้ปาล์มจับ
ทำตัว ทำไม มันจะจับยังไงอ่ะ
แบบห่อหุ้มอ่ะ
โอเคไปก่อน อ่ะแล้วไงต่อ
วันนี้เพลินๆอยากมีคอนเทนต์มาสู่ช่วง One Day with เพลินในช่อง Palm's Day
ไม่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 
กับตอน What's in my bag
ไม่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 
พอขอพูดแหละพอแล้ว
ทำไมถึงต้อง What in my bag
เพลินอยากทำเพราะเพลินชอบด
แล้วเพิร์นก็อยากทำมานานแล้วด้วยป่ะทำไมถึงไม่พูดอ่ะ
ู นี่ คือกระเป๋าไม่ใช่นี่คือกระเป๋าสีส้ม
<laughs> อย่าสมาธิสั้นคุยกันเนี่ยเลย
โอ๊ยปามันจะได้ What's in my bag ไม่
ได้คอนเทนต์แล้วเขาพอแล้วแค่นี้แหละ
ไม่เอาเขาจะ
<laughs> เราให้ฟังก่อนทำไมถึงชอบ
เขาอยาก
What in my bag อ่ะ
ดูแล้วมันสนุกปาจะไม่ให้เพลินเปิดปาหลอกเพลิน เพลินซ้อมมาตลอดชีวิตแล้วนะ
ยังไงยังไงอันไหนไหนก็ยกมา อันนี้คือกระเป๋ายี่ห้ออะไร
นี่คือกระเป๋าซื้อจากร้านใน IG อ่ะ Ocker in Summer
แล้วอะไรห้อยอยู่
อันนี้คือตัวลามะ
ก็คือเป็นเหมือนแบบเวลาที่เพลินจะไปทำงานทุกวันมันจะคอยให้กำลังใจเพลินหรือว่าเคยคอยบอกว่าลาดีไหม
ที่เพลิน
ลาดีไหม
<laughs> อันนี้คือกระเป๋าตังสีฟ้าตุ่น กุญแจและคีย์การ์ด แล้วก็กุญแจรถอ๋อพอกุญแจโบปามซื้อให้สีเขียวก็เหมือนรถ แล้วก็สายชาร์จ iPhone ล่มพับนี่ไง
แล้วไงต่อ
กุญแจรถสำรองอันนี้สบู่ล้างมือแล้วก็มีถุงยางชีพแล้วอันนี้ก็หูฟังแล้วก็ card holder พอแล้วจ้า
หมดแล้ว กำลังจะลงไปหาอะไรกินจอบแจ๊บแล้วก็วันนี้ก็คือ bye bye กันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจริงๆที่ช่อง Palm's Day ด้วยนะแล้วก็วันนี้อย่าลืมอ๋อเขาดูไป แล้ว
อะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะ
เราจะพูดว่าอย่าลืมไปดูคลิป What's in my bag แต่นี่คือจบคลิปแล้ว
ก็ย้อนกลับไปดูเมื่อกี้อีกรอบหนึ่ง
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ที่เพิร์นพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะนั่นแหละ